สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คนคึกคืนแต่ไม่คึกคืนมาก ยังไง เออลูกค้ามาแล้วแป๊บนึงนะ มาอีกแล้วลองเรียกดู ดูก่อนได้นะครับ สลักชื่อได้นะครับแหวนสลักชื่อรอรับเลยนะครับ แม่นึกว่าลูกค้าเข้าร้านที่ไหนได้ เดินผ่านไปสักขนาดนั้นเลย หน้าแตกเลยกู เอาไหมเอาไหม วันนี้สู้ใหม่อีกรอบนึง ลูกค้ามาแล้ว เรียกสิรออะไรดูได้เลยนะครับ สลักชื่อได้นะครับ ลองดูก่อนได้นะครับ สลักชื่อได้ด้วยนะครับ ดู ไปแล้วไม่กลับ ดีนะเนี่ยที่เปิดบิลเรียบร้อยแล้ว ลองได้เลยนะครับข้ามดูก่อนได้นะน้อง ดูได้เลยนะครับ เงียบแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จัดอันดับเลยห้าอันดับขายดีแหวนผู้หญิงที่ร้านตอนนี้ห้าอันดับ กันว่ามีอะไร ขายดีสุดในร้านนะ ห้าอันดับที่ขายดีในร้านเป็นแหวนผู้หญิงนะครับ เป็นแหวนสีทอง อันดับที่ห้าคืองานตัวนี้ครับ งานดีไซน์งานเพชรไม่หมองด้วยนะ ได้จะเป็นเพชร วิงวิงเลยครับ ใส่คู่ทองจริงได้นะ สวยมาก นะ ใส่มาก็เป็นแบบนี้ ใส่เที่ยวใส่ออกงาน ใส่เป็นงานต่างๆได้นะครับ สวยมากหรูหรามากเลยครับ อันดับที่สี่ อันนี้จะเป็นแหวนกางเกงหรูหรา สไตล์แบบผู้หญิงแบบว่าสไตล์แบบ แฟชั่น ก็จะวับวับเลยนะครับ ไปสำหรับไปเที่ยวงานต่างๆได้เลย สวยมากครับสีทอง อันดับสามจะเป็นแหวน infinity นะครับ หรูมากถ้าชอบ งาน infinity ความเชื่อเขาว่า ถ้าใส่แหวน infinity ทำอะไรก็ไม่มีที่สิ้นสุด มีเงินเก็บก็ไม่มีหมด สวยมากเลยครับแหวนวงนี้ อันดับสองอันนี้จะเป็นแหวน สองชั้นครับ เป็นเพชรล้วนเลย อ่าที่นี่รับประกันนะ ใส่แล้วขึ้นสนิมหรือว่าแดงเอามาเปลี่ยนได้ด้วย สวยงามมากเลยครับใส่งานร้านเพชรจริงเลย เพชรไม่หมองเลยเป็นเพชรงานซีแซดเลย อันดับหนึ่งนั้นก็แดน อันนี้จะเป็นทรงแบบตะปู เป็นดีไซน์เก๋ๆแฟชั่นใช่หรูหรามากเลยเพชรก็เงาวับเงาวับเลยเห็นป่ะ เก๋มากเลยครับ